สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณ Baroctar ค่ะ อุ้ยมาทดสอบรองพื้นอีกแล้ว อ่ะมาถึงนะคะ ก็สิ่งที่ทุกคนเรียกร้องร้องเรียกนะคะกันเยอะมากนะว่าพี่คะพี่ใช้รองพื้น please ของพี่ Wonderpeach ยังคะพี่คะพี่ใช้รองพื้นของพี่พีค่ะพี่ เป็นการที่มีคน DM เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ตั้งคำถามแล้วก็จะมีคนแบบถามเรื่องนี้เยอะมากนะคะ วันนี้ได้ลองสักทีเพราะว่าต้าตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมาทำรีวิว full review โดยที่แกะกล่องลองกันแบบตอนนี้เลย ไม่เคยแกะมาก่อนนะคะ นี่ได้รับเรียบร้อย ก็แบรนด์รองพื้นนี้ก็เป็นของน้องพีทวันเดอร์พีชนั่นเองนะคะ คือต้าแกะแต่ยังไม่ได้เปิดข้างในนะคะ พีทขออนุญาตส่ง Please Filter Long Wear Liquid Foundation แบรนด์ไทยสุดปังน้องใหม่ของพีทเองอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ คุณสมบัติของรองพื้น filter เนื้อบางๆเบอร์ผิวให้เนียนสวยเหมือนใส่ filter filter ธรรมดาก็ได้นะคะให้ finish แบบ soft matte นะคะ แถมคุมมันแล้วก็ติดทน เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยเป็นที่สุด นี่มีส่งรูปมาให้ด้วย อ๋อเขาวางขายตั้งแต่วันที่ 25 เนาะมีขายใน LINE นะคะ แล้วก็มี Shopee แล้วก็มี IG แล้วก็มี Facebook นั่นเอง ราคาปกติ 490 บาท ราคาโปรโมชั่น 450 โอเค แกะออกมานะคะ เปิดมาก็เจอแบบนี้ ปิ้วกล่องก็สมกับเป็น Wonderpeach นะคะ ฟรุ้งฟริงกุ้งกิ้งกุ้งแกงกุ้งกอง ข้างหลังก็จะมีเขียนเรื่องของคุณสมบัติต่างๆ มี antioxidant ด้วย มี anti pollution ด้วยนะคะ ไม่มี mineral oil ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วก็ไม่มีสารกันเสียกลุ่มพาราเบนด้วยนะคะมี SPF 50 PA 3+ ด้วย ดีนะคะ มาทั้งแบบ เขาเรียกอะไร มีทั้งกันแดด มีทั้งแบบว่ากันนู่นนี่นั่นนะ ตัวกล่องนะคะ ก็จะมีเขียนทุกอย่างชัดเจน แล้วก็เวลาถ้าใครไปซื้อก็สังเกตดูเบอร์เอาที่ตรงตุสของกล่องนะคะ เขาก็จะเป็นเบอร์ เป็นเบอร์มาแบบนี้นะคะ เบอร์จะอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็ตัวหลอดจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างจะเห็นเนื้อ foundation ได้แบบชัดเจนอยู่นะ เบอร์อื่นๆเขาก็จะเหมือนตรงนี้มันไม่ใช่เป็นสีนะ แต่มันเป็นสีของรองพื้นจริงๆนั่นเองนะคะ ใช่ป่าวะ มันต้องเป็นสีของรองพื้นสีถูกไหมมันเป็นสีของรองพื้นจริงๆนะคะ ทั้งหมดมีด้วยกัน4สี เขาบอกว่า check well before use นะคะได้ เดี๋ยวดิฉันจะปาดลงบนตรงนี้ ลักษณะเป็นแบบหัวบีบแบบนี้นะคะเริ่มกันที่เบอร์1จะบอกว่ารีวิวเนี้ยรีวิวตามจริงนะ ไม่ได้อวยว่าแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเราบอกเหมือนเดิมไปแล้วว่ากูจะรีวิวนะ แต่กูรีวิวตามจริงนะ อะไรที่ไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดี สิ่งแรกนะคะ กดไม่ออกเราต้องทำไงก่อนอย่างนี้หรอคุณแม่ช่วยหนูด้วยเฮ้ยมาแล้วอ๋อโอเคมันปิดแหละมันแบบเวลามันกดลงก็จะพลิกออกมานะคะ อันนี้เบอร์1ให้ดูตรงบนหน้าจะได้รู้นะคะ คือว่าฉันว่าเวลาที่กดอ่ะ ครั้งแรกอาจจะต้องคว่ำแบบนี้ป่าวะ นี่หงายมา2อันแล้วไม่ออก2อันเลย เบอร์2เบอร์2ก็เข้มอยู่นะ เบอร์3 โหเบอร์4เข้มอยู่นะ เป็นว่าถูกใจสาวๆที่แบบสรรหาสีรองพื้นเข้มๆแน่ๆอันนี้มาดูกันนะคะอันนี้คือเบอร์1 2 3แล้วก็4ให้ดูเทียบกับเฉดผิวต้าต้าเป็นคนผิวแบบกลางๆนะคะ NC มันตอนนี้อาจจะขยับขาวขึ้นหน่อยเพราะว่ามันอยู่ดีก็ขาวขึ้นนะคะ NC มัน25 ถึง 30ประมาณนี้ไม่ได้ขาวจัดขนาดนั้นนะคะซึ่งต้ารู้สึกว่าต้าอาจจะต้องใช้วิธีการผสมเบอร์1กับเบอร์2เพราะว่าถ้าเบอร์2อย่างเดียวอะไม่แน่ใจเลยอะคือแอบรู้สึกว่าแบบเบอร์2อย่างเดียวน่าจะมีความเหลืองไปนิดนึงคิดไปเองปะวะแต่คิดว่าอย่างนั้นเราว่าอาจจะต้องไม่เบอร์1แล้วก็บีบ2ลงไปนิดนึงอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ต้อง1 only เลยขอลองเกลี่ย1ได้ไหมนี่วิธีการลองพื้นนะคะแนะนำว่าให้ลองแบบนี้ไปเลยพอ1ผสมกับ2แล้วคือแบบกำลังดี3 4อาจจะต้องตัดไปแน่นอนอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะเป็นอันว่าเราจะต้องใช้เบอร์1ผสมกับเบอร์2แหละเพราะว่าตอนแรกต้าคิดว่าต้าจะใช้เบอร์2เพียวๆแต่ว่าไม่น่าจะมันน่าจะเหลืองไปหน่อยคิดว่าอย่างนั้นนะคะโอเคเช็ดเรียบร้อยทีนี้เรามาผสมกันเถิดชาวไทยอ่ะแบ่งอัตราส่วนนะคะแปรงฟองน้ำแล้วก็ puff cushion โอเคปังมาเริ่มกันที่เอาเบอร์1ผสมกับเบอร์2ก่อนตอนเนี้ย ผสมเรียบร้อย อันนี้ต้าบีบเยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวแบบไม่อยากให้มันขี้เกียจผสมรอบสองอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีว่ามัน oxidize ไหมเพราะต้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน oxidize หรือเปล่าผสมออกมาเบอร์1กับเบอร์2ก็จะได้แบบสีที่กำลังพอดีเลยอะจริงๆอยากให้พีชออกสีแบบประมาณสักแบบ 1.5 อะไรเงี้ย1.5 แล้วเป็นสีนี้ก็โอเคนะสำหรับคนเราอย่างเช่นเราด้วยแบบสีผิวกลางๆนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื้อรองพื้นค่อนข้างมีความข้นแต่ไม่มากนะคะกำลังโอเคไม่เหลวเกินอะไรเงี้ยแป้งเดี๋ยววันนี้จะใช้อันนี้ละกัน Innisfree นะคะMy Foundation Brush Cover อันนี้ที่เป็นหัวแบบนี้ แล้วก็ฟองน้ำใช้คุณแฟตตี้น้องอ้วนสภาพสกปรกมากๆนะคะ ดั้งเดิมต้าเป็นคนทุกคนน่าจะทราบดีเป็นคนผิวมันนะคะมีหลุมสิวมีรอยสิวมีทุกอย่างที่คนคนหนึ่งจะมีได้นะคะ โอเคมาแปรง เนื้อรองพื้นแบบค่อนข้างแบบปิดดีอยู่นะ นั้นแนะนำว่าไม่ควรจะใช้ในปริมาณที่แบบหนามากนะปิดแบบปิดไปเลยอะกำเนิดผิวใหม่ที่แท้จะลงง่ายอยู่นะเป็นรองพื้นที่เนื้อข้นแต่แบบว่าลงง่ายไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมัน creamy ซะจนแบบลงไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ประหลาดใจนะเนี่ยเอาดีๆคุณแม่พีชคุณไม่ธรรมดานะสมแล้วที่มัน develop มานานโอเคไม่ต้องคอนซีลเลอร์แล้วเลยไม่ต้องคอนซีลเลอร์แล้วเลยอ่ะคือจริงๆสามารถย้ำได้แต่ว่าเราขอเป็น layer แบบ layer เดียวก็พออะไรเงี้ยเนี่ยเราช่วงบริเวณสิวก็แบบว่าจะแตะเพิ่มความฟิลเตอร์ที่แท้จริงเฮ้ยยอมว่ะอ้าวแต่ตรงจมูกมีการแบบไปฝังตรงร่องนิดนึงแต่ถามว่าผิดที่ใครผิดที่เขาเหรอผิดที่จมูกกูเลยจ้ะมาข้างที่ใช้น้องฟองน้ำบ้างนะคะจริงๆเวลาผสมรองพื้นน่ะผสมบนถาดก็ได้นะแล้วก็ใช้ไม้แบบอย่างนี้มันก็จะดีฟองน้ำต้าไม่ได้ชุบน้ำนะคะเพราะว่าขี้เกียจจะไม่ชุบไม่มีเลยแต่จริงๆชุบน้ำก็อาจจะได้ความแบบสดชื่นมากขึ้นนะ ปิดดีอยู่เด้อคิดว่าถ้าเอาฟองน้ำจุ่มน้ำน่าจะได้ผลลัพธ์แบบอีกแนวหนึ่งอะแบบน่าจะปิดมากขึ้นนะคะแต่เพราะอะไรเราขี้เกียจแต่สีที่ผสมแบบเบอร์1กับเบอร์2อัตราส่วนอย่างประมาณแล้วประมาณแบบเบอร์1 60เบอร์2 40อะออกมาสีแบบพอดีเลยนะดูดิเห็นปะไม่ได้โดดถัดมา puff cushion Happy Sunday เหมือนเดิมใช้จนเน่านะคะเดี๋ยวใช้พับปาดจากตรงนี้เลยปุ๊บหน้าผาก แต่ว่าลงพื้นเนื้อมันมีความแบบเย็นๆนิดนึงเหมือนสบายผิวนิดนึงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะทาไปแล้วไม่รู้สึกแบบ creamy หนักๆโอ้โหพอใช้ puff cushion แล้วแบบปิดดีเวอร์ อีบ้าปิดดีอยู่นะอุ้ยเริ่มติดคำมดดำอีบ้าอีบ้า นี่นะคะฝั่งนี้ลงด้วยแปรงนะคะ ฝั่งนี้ลงด้วยฟองน้ำที่ไม่ได้ชุบน้ำเพราะขี้เกียจไปชุบน้ำนะคะส่วนด้านบนใช้ puff cushion คือเท่าที่ตาเนื้อเห็นตอนเนี้ยมันเหมือนในกล้องเลยอะคือมันแบบรองพื้นมันปิดแบบปิดเลยอะปิดแบบปิดเลยแล้วคือพวกเห็นปะรอยสิวอันนี้ต้าไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะเฮ้ยไม่ธรรมดานะมึงตอนนี้ feeling คือรองพื้นไม่ได้แบบไม่ได้หนึบหน้ามากขนาดนั้นเห็นปะไม่ได้หนึบหน้ามากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกหนักแต่รู้สึกว่าปิดดีแบบดีมากเงาบนผิวยังคงมีอยู่นะคะปุ้งๆเห็นปะยังคงมีอยู่สำหรับต้ารู้สึกว่าถ้า you จะซื้อรองพื้นอันนี้เพื่อไปเป็นแบบ finish look แบบธรรมชาติอะไม่ตอบโจทย์มันคือรองพื้นที่แบบใช้แล้วรู้เลยว่าใช้รองพื้นอะอันเนี้ยถ้าใครตามหารองพื้นที่ทรงธรรมชาติต้าว่าต้องตัดอันนี้ทิ้งแต่ว่าถ้าชอบแบบรองพื้นดูปิดต้าว่าอันเนี้ยแบบตอบโจทย์แล้วก็เดี๋ยวใช้แป้งพอเบียนนี้ลงโดยที่เอาแป้งปัดๆนะคะไม่เอาพับนั่นจะได้แบบว่าดูว่ารองพื้นเขาทำงานได้แบบว่าเบอร์ไหนนั่นเองนะคะเดี๋ยวลองลงแป้งกัน เพราะยิ่งขนาดแค่ลงแป้งแบบอีแป้งฝุ่นอะไรเนี้ยก็เนียนมากแล้วดูดิ แต่ว่าเราก็ยังสรุปไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตประจำวัน ลงแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะมาดู finish หลังลงแป้งก็คือปิดหนักกว่าเดิมอันนี้ใครที่สายชอบแบบปิดแน่นๆชอบแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่านะคะ palette ลูกตาวันนี้ดิฉันจะใช้ 4U2 นะคะเพราะว่าดิฉันยังไม่ได้ลองเลยแต่ไม่มีวิธีการแต่งให้ดูนะคะเดี๋ยวไว้ไปทำอีกคลิปนะคะจะได้มีคลิปเยอะๆลงนะคะ <laughs> ไปแต่งหน้าให้ครบองค์แล้วเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็อย่างก่อนอื่นขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม Eyeshadow 4U2 คือสีแบบดีมากนะคะจบค่ะอยากพูดแค่นี้นะคะก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งวันกับรองพื้นตัว Please Filter Long Wear Liquid Foundation ของ Wonderpeach นะคะจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ต้าออกต้องไปเอาMacBook ด้วยนะคะเพราะว่าอันเก่าน้องไม่ไหวแล้ว เราต้องซื้ออันใหม่นะคะแล้วก็วันนี้นัดรับไว้ที่ Central World แล้วก็เดี๋ยวไปเอาแล้วเดี๋ยวก็จะรีบกลับเพราะว่าต้าต้องมีmeeting Google นะคะเป็นงานอีเวนต์ด้วยนะจ๊ะวันนี้เราจะได้อยู่ครบทั้งแอร์ไม่แอร์นะคะเพราะตอนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยก็ไม่ได้เปิดแอร์นะคะเปิดพัดลมข้างหลังนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดแมสแค่ไหนนะจ๊ะช่วงนี้ก็โควิดอาจจะไม่ได้ออกไป ทดสอบข้างนอกเวอร์ขนาดนั้นนะคะแต่อยากไปร้านกาแฟมากเพราะอยากกินกาแฟนะคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วจ้าเที่ยงครึ่ง ไป
โอเคนะเมื่อวันมาสายอีกแล้วจ้าค่ะรถติดอีกแล้วไปไปไป อ่ะเมื่อกี้ไปมาผิดที่นะคะ มันต้องออกมาเอาข้างนอก โอ๊ยวุ่นวายชิบหาย โอเค number one ได้มาแล้วจ้า หลังจากที่เรามีเรื่องประมาณ 45 ล้านอย่างนะคะ ก็เอาเป็นว่าการซื้อ MacBook ของดิฉันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ อินไว้บัตรเครดิตกันถึง 2 รอบนะคะ ก็รูดกันไปหน่อๆ 2-3 แสน กูเหนื่อยมาก ปล่อยกูไปเถอะ ไปกลับบ้านไปทำงาน รองพื้นเป๊ะมาก กูงง นี่ตอนนี้เรากำลังไลฟ์อยู่นะคะ อยู่ในอีเวนต์ไลฟ์
นี่นะคะ กิจกรรมถัดมาของเราก็คือการสมัครประกันโควิดค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวัน test รองพื้นของ Wonderpeach นะคะ ผู้สมัครประกันโควิดของดิฉันค่ะ น้องเปปเปอร์ค่ะ <laughs> พี่ขอสมัครประกันโควิดที่เป็นค่าใช้จ่ายสมัครล้านหนึ่งนะ เอาสูงสุด
แต่ว่าต้องตายแล้วได้นะ
ให้กูอยู่ก่อน กูเพิ่งซื้อ MacBook มา อุ๊ยโบ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วจ้า
ใส่แมสแล้วมันจะไปแล้ว กลับมาบ้านแล้วนะคะ กิจกรรมถัดมาคือ cleaning MacBook จ้า เพราะว่าเราได้ย้ายสติกเกอร์ไปอันใหม่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาลบกัน ไม่รู้ทุกคนใช้อะไรแต่ว่าใช้ทิชชู่วิปแบบ makeup wipe อะลบอะมันก็ออกนะกาวๆอะใครต้องการจะซื้อ MacBook นะคะ Pro 13 นิ้วนะคะปี 2017 นะคะ ก่อน Touch Bar 512 GB นะคะ สภาพดีไม่มีทุกอย่างเสียหายนะคะ ต้าเปลี่ยนเพราะว่าเครื่องเก่ามันความจำไม่พอใช้นั่นเองนะคะ ใครอยากซื้อติดต่อมาได้นะคะ DM เลยค่ะ <laughs> ขายของว่ะ เสียดายน้องๆพวกนี้มากเลยอ่ะ อันเนี้ยจริงๆแล้วคือต้าไม่ได้เป็นคนติดเองนะคะ ต้าให้เพื่อนๆทุกคนเป็นคนแบบเลือกสติกเกอร์มาแล้วก็ติดนะไม่อยากเอาออกเลยเสียใจ คือแบบมันเป็นความทรงจำของทุกๆคนที่แบบทุกๆคนที่เจอเราก็จะได้ติดอันนี้ลงบน MacBook ของเรา เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นใหม่กับ คุณสเปซเกย์แล้วกันเนาะ ว้าว เรียบร้อย แบบอาจจะมีคราบนิดหน่อย แบบเหมือนมันติดมานานอะอะไรอย่างเงี้ยไอ้ กว่าจะออกได้ กลับมาแล้วค่ะ ไม่ใช่กลับมาแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เช็ดการ MacBook ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราควรจะต้องสรุปรองพื้นได้แล้วนะคะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ก็พอดีกับ 12 ชั่วโมงที่เราออกจากบ้านไปตอนแรกนะคะ นี่เที่ยงคืนครึ่งนะ ทั้งหมดผ่านมา 12 ชั่วโมง ต้าไม่ได้ซับหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีการเติมแป้งนะคะ หัวลีบหมดแล้วตอนนี้หัวแบบต้องการการสระมากนะคะ แล้วก็มีเช็ดตรงปากนิดนึงเพราะว่าทานข้าวใช่ไหมแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับนะคะ นี่คือผลลัพธ์ ใส่แมสในช่วงเวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะ ใส่ตลอดไม่มีการถอดใดๆนะคะ ใส่แต่ลดลงไปจนถึงไปซื้อ MacBook ไปเอา MacBook ใช่ไหมแล้วก็กลับมาที่ออฟฟิศนะคะ ผลงานจ้าอ่ะถ้าสังเกตนะคะ ตรงหน้าผากเราใช้พัฟใช่ไหมด้วยความที่หน้าผากอาจจะมีต่อมไขมันไม่ได้สูงมากนะ เราว่าไม่ถึงกับมันเวอร์เอางี้ดีกว่า overall รวมก่อนดีกว่า ใน overall รวมๆเลยทั้งหมดนะ ช่วงที่มันก็คือหน้าแก้มใช่ไหมแล้วก็หน้าผาก แต่ช่วงบริเวณแก้มอะไรตรงเนี้ยคือยังอยู่ไม่ได้หายอะไรไปไหนนะคะ ถามว่าควบคุมความมันได้ดีไหม วันนี้เราก็ไม่ได้ใช้แป้งควบคุมความมันใช่ไหมใช้ตัวแป้งพร BB อันนี้ที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากๆ แค่มันเป็นสีเนื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็เราไม่ได้ซับหน้าเลย ไม่ได้เช็ดหน้าเลย แล้วก็ออกไปเผชิญครบทั้งแดดทั้งอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็วันเนี้ยจริงๆการซื้อ MacBook ของต้ามันมีปัญหาแบบหลายอย่างมากต้าวิ่งไปกับชั้น 1 ชั้น 5 ชั้น <coughs> ก็คือเหงื่อตกอยู่เหมือนกันน่ะก็สำหรับต้าถือว่าไม่ได้มันจนแย่อะโอเคมันอาจจะแย่อีตรงร่องตรงเนี้ยร่องน้ำหมากด้วยความมันตรงนี้แหละ แล้วก็ถามว่าเป็นคราบไหมก็เป็นนะแต่ไม่ถึงกับมาก คือไม่ถึงกับแบบว่าโอ้เป็นคราบแล้วจนเป็นแบบเป็นไอ้นี่ขนาดเอางี้ดีกว่าวันนี้ต้าใส่หมวกที่เป็นผ้าไหมพรมใช่ปะอันนี้ก็เป็นบริเวณที่หมวกมันกดลงมา ก็ถือว่าหลุดออกไปแบบไม่ได้เยอะมากมายเลยนะคะ ในส่วนที่เราใส่แมสวันนี้ไอ้ตรงช่วงรอยสิวก็คือที่สิวที่เป็นนูนๆอ่ะก็ถูกถูแล้วก็หลุดไปนะคะ แต่ในส่วนอื่นที่ไม่ได้เป็นสิวรอยนูนขึ้นมาก็ยังอยู่ดีนะคะ แต่เรื่องควบคุมความมันต้าว่าก็กลางๆไม่ถึงกับเวอร์นะ แต่ถ้าได้ซับสักหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ หรือว่าถ้าใช้แป้งผสมรองพื้นที่ควบคุมความมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ความมันก็อย่างที่เห็นเลย ฝั่งที่ใช้แปรงอันนี้ก็มันเท่ากับฝั่งที่ใช้ ฟองน้ำนะคะ ก็จะมีแค่ตรงพัฟ cushion ตรงหน้าผากที่ต้ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะมันมากอาจจะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าผากเลยแหละนะคะ ก็ความมันก็ระดับนี้ดูกันเอาเองนะคะต้าเป็นคนที่หน้ามันมากนะก็พิจารณากันเอาเอง ส่วนเรื่องการติดทนตรงจมูกอะ่ะก็ยังไม่ค่อยหลุดนะขนาดใส่แมสแบบถูไปถูมาแมสอยู่ในรถลืมเอาแมสมาให้ดูเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วแปะให้ดูนะคะแมสอยู่บนรถลืมหยิบขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ถามเรื่องความ oxidize น้อยมากนะคะ ถ้าขยับต้าว่าขยับแค่ประมาณแบบ 0.5 แต่น้อยมากแต่น้อยมากแทบจะไม่ oxidize แบบหมองคล้ำอะไรใดๆเลยยังอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่เช้า สีไหนก็สีนั้นนะคะ แต่เรื่องการปกปิดก็ต้องให้จริงๆนะคะ มาสรุปเป็นข้อๆดีกว่านะคะ กับรองพื้น Please Filter Long Wear Liquid Foundation อันนี้นะคะ SPF 50 PA 3บวกนะ ข้อดีต้าว่าปกปิดได้สูงมาก คือวันนี้เราไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์กันเลยทุกคนก็เริ่มต้นกันมาก็เห็นนะคะ ปกปิดได้สูงมาก ได้งานที่แบบว่า cover แบบ medium to full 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 เลยอะคือถ้า buildable อีกหนึ่งชั้นนะต้าว่ามันจะโหแบบแน่นมากอะค่ะ ปกปิดได้ดีมาก ใครที่หารองพื้นที่ปกปิดสูงอันนี้ต้าว่าเข้าขั้นปกปิดสูงเลย เพราะว่าต้าเป็นคนมีรอยสิวชัดเจนมากหลุมสิวชัดเจนมากทุกคนก็เห็นอยู่นะคะ มันปกปิดได้แบบดีมากนะคะ ข้อดีข้อที่ 2 เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีฟิลเตอร์เบลอๆตามชื่อจริง ๆ เรารู้สึกอย่างนั้นจริง ๆ แบบไม่ได้ว่า อวยอะไรนะ แต่เรารู้สึกเลยว่ามันเหมือนกับฟิลเตอร์กรองจริงๆอะวันนี้ต้าลองถ่ายรูปแบบบนรถปกติถ่ายรูปบนรถอะแสงจะแบบเลี่ยหู้มากมันจะไม่ดีใช่ไหมเพราะแบบมันผ่านฟิล์มอะอะไรเงี้ยก็ยังออกมาดีนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนที่วิ่งเดินออกไปคือ Apple ที่ Center World อะมันต้องเดินออกไปข้างนอกชั้นหนึ่งใช่ไหมมันต้องเดินออกไป outdoor ก็ส่องหน้าตัวเองกลางแดดก็รู้สึกว่าดีนะคะเลยรู้สึกว่ารองพื้นมันเหมือนมีแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าทำให้มันแบบผิวเบลอๆไปหนึ่งชั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อที่ 2สำหรับถ้าใครคิดว่าจะเอามาพรางพวกรูขุมขนเล็กๆอะไรเงี้ยหลุมสิวมันพรางไม่ได้หรอกหลุมสิวมันไม่มีทางนะคะไม่มีอะไรพรางหลุมสิวได้บนโลกใบนี้นะคะนกเว้นว่าเราจะเอาตังค์ไปหาหมอแล้วก็ไปเลเซอร์นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ราคาไม่สูงมาก ราคาต่อให้เป็นราคาเต็ม 490 บาท ต้าก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่กำลังโอเคสำหรับรองพื้น 1 หลอดได้ในปริมาณที่แบบใช้ได้หลายครั้งอยู่แล้วมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วปริมาณการใช้ครั้งหนึ่งไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดต้าก็ได้ในครั้งแรกที่ต้าผสมให้ดูจริงๆใช้สัก1ปั๊ม2ปั๊มก็ยังได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปเนาะแล้วก็ ค่อยๆแบบดูตามจุดไหนยังไม่พอใจก็ค่อยทับเพิ่มนะคะ ข้อที่ 4 ข้อดีข้อที่ 4 นะคะ มีความทนได้ค่อนข้างโอเคเลย แม้ขนาดว่ามันจะมันเบอร์เนี้ยแต่มันก็ไม่ไหล scratch เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะแผ่นดินแตกสำหรับเรานะ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบต่อให้มันอะคือเราเนี่ยมีการเอานิ้วแบบไปเขี่ยไอ้พวกผงขนตาที่มันหลุดใช่ปะมันก็ไม่ไปโอ้ยเขี่ยโอ้ขวนดังฟับอุ้ยดูดิเลือดออกไหมเนี่ยรองพื้นติดเล็บอู้เจ็บบ้าเดี๋ยวแดงแน่เลยเนี่ยเป็นคนแบบเป็นรอยง่ายมาก <laughs> กลับมาต่อ ก็จะให้ดูว่าคือถ้าสมมติเราไปเขี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยใช่ปะแต่นี่ขนาดแบบเราแรงนี่แรงมากเนี่ยมันยังหลุดออกไปไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเลยรู้สึกว่ามีความติดทนสูงพอสมควร แล้วก็ถ้าเราจะไม่ผิดคือมันติดแมสไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยมีความติดทนดีมากแม้ขนาดว่ามันก็ยังไม่เลื่อนหลุดนะคะ ความติดทนทำได้ดีทีเดียว ข้อที่ 5 เรารู้สึกว่าเขามี range สีที่ค่อนข้างไปถึงเข้มสุดดีนะคะสำหรับคนที่ผิวเข้มเป็นคนที่ undertone แบบค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าอาจจะคล้ำหรือว่าดำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปนะคะ undertone ในสีประมาณสักเบอร์ 4 เบอร์ 3อะไรเงี้ยต้าว่าคนผิวแบบต้ายกตัวอย่างอย่างเช่นพี่ลิกอะไรเงี้ยที่เขามีผิวสีเข้มหรืออายตาอะไรเงี้ยที่เขาผิวค่อนข้างเป็นสีแทนอะไรเงี้ยใช้ได้ต้าว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็สีมันค่อนข้างแบบมีความตรงนะคะแล้วก็ขาวได้แบบเบอร์คนที่ขาวมากว่าต้าสักแบบพี่อีฟอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ เรื่องสีทำออกมาได้กลางๆแล้วกันต้าไม่อยากให้มันเป็นข้อดีมากเพราะจริงๆแล้วต้าจะมีติข้อเสียด้วยอีกข้อหนึ่งนะคะข้อดีประมาณนี้อันที่นึกออกตอนนี้นะอันที่นึกออกตอนนี้นะถัดมาข้อเสียกันบ้างนะคะ ข้อเสียเราเห็นกันตั้งแต่ต้นเลยว่าเรารู้สึกว่าไอตัวที่ตัวกดอันเนี้ยมันกดยากอะคือไม่รู้ว่าต้าดวงไม่ดีหรืออะไรรู้แต่รู้สึกว่าครั้งแรกมันกดแบบนี้ไม่ได้มันต้องคว่ำเหมือนที่ทุกคนเห็นว่าต้าต้องคว่ำอย่างนี้แล้วก็กดใช่ปะแล้วก็หลังจากที่หลายๆคนรอบตัวใช้ ก็มีเสียงพูดว่าเวลากดตรงนี้มันค่อนข้างจะปริ๊ดอะปริ๊ดอย่างเงี้ยอาจจะด้วยว่าความมันเป็นสุญญากาศข้างในอะเนาะมันก็เลยทำให้ปริ๊ดขึ้นมานะคะถ้าเปลี่ยนในเรื่องที่มันเป็นไอ้ปั๊มให้มันง่ายได้ก็น่าจะดีนะคะในอนาคตก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะพัฒนาทางไหนนะแต่ก็เดาว่าอนาคตถ้ามันใกล้จะหมดว่าทุกคนก็ต้องอาจจะต้องหมุนอันเนี้ยออกมาแล้วก็แบบมาบีบใช้นี่ไงมันเป็นสั้นแบบนี้ไงมันก็เลยเหมือนแบบปริ๊ดปริ๊ดอะไรอย่างงี้นิดนึงมันก็เลยยากนะคะข้อ2ไม่ถึงกับเป็นข้อเสียมากขนาดนั้นกึ่งกึ่งกับข้อดีนะคะก็คือข้อที่4ที่เราข้อที่อะไรไม่รู้ข้อดีเมื่อกี้ที่เราพูดไปคือเรารู้สึกว่าพอเบอร์1ไปเบอร์2อ่ะมันข้าม step แบบก้าวกระโดดมากๆอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูอันนี้คือเบอร์1และอันนี้คือเบอร์2เรารู้สึกว่าเมื่อเช้าต้าใช้อะต้าผสม2เบอร์ด้วยกันใช่ปะถ้ามันมีอีเบอร์ตรงกลางอันนี้ออกมาต้าว่าน่าจะโอเคเพราะว่าคนที่สีผิวประมาณต้าว่าน่าจะเยอะอยู่เพราะด้วยความที่มันไม่ oxidize เนี่ยเราอยากให้มันพอดีอะไม่รู้อาจจะแบบเขาอาจจะต้องอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียก็ได้แต่สำหรับเรารู้สึกว่าถ้ามันมีอีสีตรงกลางที่มันเนี่ยมาผสมกันอะสักหนึ่งสีอะต้าว่ามันน่าจะโอเคอะเพราะว่าเบอร์1มันแอบแบบก็ขาวไปนิดนึงอะไรเงี้ยสำหรับเราใช่ปะส่วนเบอร์2เราก็รู้สึกว่ามันเหลืองแล้วก็เข้มไปหน่อยสำหรับผิวเราอะเนาะนั่นแหละค่ะอันนี้ข้อเสียข้อที่2นะคะข้อที่3ต้าว่ามันคุมมันได้แบบไม่ได้ over สุดแต่มันก็ไม่เชิงถึงกับข้อเสียขนาดนั้นอะเพราะว่าถ้าไปเจอสำหรับคนที่เขาผิวหน้าไม่ได้มันขนาดต้ามันอาจจะคุมมันกำลังพอดีก็ได้นะคะแต่สำหรับต้ารู้สึกว่าถ้ามันคุมมันได้ดีกว่านี้นิดนึงมันอาจจะโอเคเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ whatever นะคะเพราะว่าถ้าเราทำ texture อันนี้พูดในแง่หลักที่ทำความเข้าใจนะถ้าเราทำเนื้อ texture ให้มันแห้งมากกว่านี้มันอาจจะแบบตกร่องได้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่าก็remark ไว้เป็นแบบข้อเสียเล็กๆหนึ่งข้อนั่นเองนะคะ นอกนั้นไม่มีแล้วค่ะแต่ว่าต้าน่าจะค่อนข้างพูดถึงค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะเรื่องข้อดีข้อเสียน่าจะครบแล้วนะคะสรุปรวมสำหรับต้าเลยเป็นรองพื้นที่ทุกคนน่าสนใจที่อ๋อโอเคนึกออกแล้วข้อเสียอีกข้อหนึ่ง คนที่คิดว่าคุณจะซื้อรองพื้นนี้ไปทำงานผิวคุณตัดใจได้เลยเพราะว่าสำหรับต้ารู้สึกว่ารองพื้นของplease อะไรเนี่ยไม่ได้ปูทางตัวเองมาให้เป็นรองพื้นแบบทาแล้วหน้าใส บางเบา แบบว่าจับผิดไม่ได้เลยไม่อันนี้คือรองพื้นในเวอร์ชั่นหนักแน่นนะคะใครที่เล็งรองพื้นที่มีความเบาบางตัดอันนี้ออกไปแต่ถ้าคุณต้องการความแบบ หนักแน่นก็เลือกอันนี้นะคะก็ไม่เชิงข้อเสียมากแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่ถ้าคุณจะต้องการแบบนั้นก็คงไม่ได้นะเองนะฮะแม้ว่าจะลงน้อยๆต้ารู้สึกว่ามันก็มีความปกปิดค่อนข้างสูงทีเดียวมาถึงการ overall ทั้งหมดนะคะสำหรับความเห็นต้าถามว่าควรซื้อไหมสำหรับต้ารู้สึกว่าควรซื้อค่ะอันนี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเป็นรองพื้นของ Wonderpeach หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าต่อให้ไม่ใช่ของ Peach อันนี้ต้าก็จะบอกว่าอยากให้ลองซื้อกันเพราะ1ราคาไม่แพงมากทุกคนสามารถลองได้นะคะ490 บาทแล้วก็ที่สำคัญคือปัจจุบันนี้ทุกคนน่ะก็อยากจะได้รองพื้นที่ cover ใช่ไหมแต่ว่าไม่อยากจ่ายราคาแพงแล้วก็อยากให้มันติดทนด้วยถูกไหมแล้วก็อยากลงชั้นเดียวแล้วให้มันปกปิดด้วยถูกไหม คือต้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างรวมคุณสมบัติหลายๆอย่างสำหรับ สาวๆที่ชอบ DM มาถามตาพี่คะรองพื้นอะไรปกปิดแต่ว่าแบบว่ามันไม่หนักหน้าคืออันนี้ไม่หนักหน้านะเห็นมันๆอย่างนี้คือไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะอะไรไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะอันนี้ค่อนข้าง feeling ที่ดีแล้วก็ปกปิดได้ดีมากสำหรับคนที่ไม่อยากใช้คอนซีลเลอร์ด้วยซ้ำไปลองกันดูนะคะสำหรับวันนี้คุณตาก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำสระผมที่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ต้องนอนแล้วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีงานต้องทำต่อนั่นเองนะคะเดี๋ยวไว้หลังจากนี้ที่ต้าแบบว่าลองใช้โดยแบบใช้แป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวแป้งฝุ่นที่ซับมันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้ต้าจะมาเล่าหน้า IG กันอีกทีว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าวันนี้เราใช้เป็นแป้งฝุ่นธรรมดาใช่ปะไม่แน่นะใช้กับแป้งที่เป็นผสมรองพื้นหรือว่าแป้งที่เป็นแบบ translucent อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นั่นเองนะคะส่วนวันนี้คุณต้าต้องไปแล้วนะคะก็ชอบไม่ชอบไงก็บอกกันได้นะคะอยากให้ลองอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ถ้ามีตังค์ซื้อก็จะไปซื้อมาลองนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะคะหวังว่าจะชอบกับรีวิว Test นี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่ทุกคนอยากกดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองก็ได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ